นี่นะ พี่อุ้มจะใช้ครีมตัวนี้ทา ครีมสโนว์ ทาเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ขูด ถ้าเนื้อตรงนี้หนาต้องขูดออก ถ้าไม่คุณจะกลายเป็นคนมีกลิ่นเท้า
อืม
ต้องอย่างนี้ เรียบ อ่ะเดี๋ยวจะมาเรียบหน่อย สนใจแล้วสิ เห็นไหม นี่เรียบ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนขอดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่เป็น เหมือนกับแบบว่ารองเท้าคุณมันบุ๋มอะ
อืม
เหมือนรองเท้ามันยุบยุบบุ๋มบุ๋ม มันก็เลยหนาอยู่
หลักฐานคาประตู
แถบเดียว
ฮะ
หลักฐานคาประตู
หลักฐานคาหน้าประตู
มันก็เลยเหมือนแบบว่า
ใช่มันจะบุ๋มไปข้างหนึ่ง
นั่นแหละ คุณต้องหารองเท้า ที่มันพอดี ไอ้อย่างนี้คือรองเท้ามันบุ๋มอยู่ข้าง
มันลึก
ใช
แล้วเราเดินเท้าตะแคงเหมือนแบบเท้า
่
เออ
ใช่มันหนูอะหนูเดินแบบตะแคงเท้าเหมือนคนเดินตะแคงเท้าตลอดอะ
อืม อืม เสร็จ เดี๋ยวข้างนี้มา นี่ดู นี่ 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 เนี่ย ไม่รีบดูแลตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีตุ่ม จะมีตุ่มหอม
ต่อมหอม <laughs> เหม็นสุด
แต่หนูว่าเป็นเท้าเป็นคนเหงื่อออกเท้าเหมือนกันเท้าเหม็น
ๆเออฉะนั้นแกต้องขูดไว้นะ
อ่ะ ต้องอย่างนี้ โอเค นี่ เห็นไหม คุณเป็นแต่ตรงนี้ ตรงนี้คุณไม่เป็น นี่ค่ะ แต่พี่อุ้มชอบใช้ทาครีมสโนว์แล้วก็ขูด มันจะบำรุงเท้าไปในตัว
อืม
แล้วผิวหนังมันจะไม่หนา
ต้องทาครีมก่อนนะ
ใช่ แต่ทีนี้อันนี้พี่เอื้อมขัดเรียบแล้ว คุณก็ไปทาครีมเอาเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ดูสิ มันเรียบแล้วเห็นไหม จากที่มันหนาๆ อันนี้ค่ะ คุณตรงนี้คุณจะไม่เป็น ตรงนี้จะนิดหน่อยอะ ต้องเกร็งอย่างนี้ค่ะ โอเค อย่างนี้ก็ คือ คุณขัดเหรอ หรือว่าเอาส้นเท้าไปถูกับพื้น
ถู
เออ ไม่ได้ อย่างนี้เหมือนเอาส้นเท้าไปถูกับ
ใช่ใช่กับพื้นอ่ะ
อะไรอะกับพื้น มันก็เลยส้นแตก มันแตกอยู่ข้างนี้
อืม
แต่ข้างนี้ไม่แตก <laughs> มันมีหลักฐาน อย่างนี้พี่ก็ดูออกเลยเห็นไหมว่าคุณต้องเอาอะไรไป เอา เอาส้นไปถู
ใช่เป็นคนชอบเอาแบบถู
ยิ่งถูยิ่งคัน
ถูพื้น
เอ้ย ยิ่งถูยิ่งหนานะ
อ๋อ
ยิ่งถูยิ่งแตก อันนี้ก็เดี๋ยวทาครีมเอา มันก็เนื้อมันก็ที่แตกมันก็จะสมาน พอสมานแล้วก็ถ้ามันหนาก็ขูดอีกรอบนึงก็คือจบ อืม เสร็จเรียบ ได้เท้าใหม่กลับบ้าน
สุดยอดค่ะ